สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเห็นข่าวในสื่อโซเชียลครับ บอกว่าถุงลมโป่งพองสามารถดีขึ้นได้จากการกินโทโคไตรอีนอล วิตามิน D3 วิตามิน C วิตามิน B1 และการทำคีโตร่วมกับการทำ IF ด้วย โดยกินแค่วันละมื้อเดียว อดอาหาร 23 ชั่วโมง กินแค่ชั่วโมงเดียว ทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้อาการถุงลมโป่งพองดีขึ้นได้ เป็นข่าวปลอมนะครับ ข่าวปลอมครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าโรคถุงลมโป่งพองหรือว่า COPD เกิดขึ้นเนื่องจากการที่ถุงลมเล็กๆที่อยู่ในปอดเนี่ยมันเสียไปครับทำให้มีการขยายตัวของถุงลมออกมากขึ้น เวลาที่ถุงลมเล็กๆมันเสียแล้วก็มีการขยายตัวของถุงลมมากขึ้น จะทำให้พื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ของปอดเนี่ยน้อยลงทำให้เราได้รับออกซิเจนในกระแสเลือดได้น้อยลง ผู้ป่วยก็จะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยทำงานกิจวัตรประจำวันแค่เล็กน้อยก็จะรู้สึกหอบเหนื่อยมากกว่าปกติ สาเหตุของ COPD หรือถุงลมโป่งพองส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่เราได้รับสารกระตุ้น หรือหายใจเอาฝุ่นละอองมลพิษต่างๆเข้ามาในร่างกายเรา ฝุ่นละอองมลพิษต่างๆที่พบส่วนใหญ่ก็จะมีในควันบุหรี่ ควันรถยนต์ ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ ควันที่เกิดจากการทำอาหาร สาเหตุเมื่อก่อนส่วนใหญ่มักจะเกิดจากคนที่สูบบุหรี่เยอะๆ สูบบุหรี่จัด ถ้าสูบมาเป็นระยะเวลานานๆหลายๆปีแล้วก็จะเกิดถุงลมโป่งพองได้เมื่ออายุมากขึ้น แต่เนื่องด้วยปัจจุบันนี้มีมลพิษต่างๆเกิดขึ้นมาก ถ้าเราสูดอากาศที่ไม่ดีเข้าไปสะสมในร่างกายเราเรื่อยๆ เราก็จะเป็นโรคถุงลมโป่งพองได้ครับ จากสื่อโซเชียลที่บอกว่ากิน วิตามินสารต่างๆเหล่านี้แล้วจะทำให้ถุงลมอาการดีขึ้น ก็มีส่วนช่วยได้บ้างเฉยๆครับ จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากการที่ลักษณะกายภาพของถุงลมมันผิดปกติไป การที่เราจะ รักษาโรคนี้ได้ก็คือเราจะต้องหยุดรับสารกระตุ้นหรือสิ่งกระตุ้นที่จะเข้ามาทำลายเนื้อปอดเรานะครับ และทำร่างกายเราให้แข็งแรง กินอาหารที่ครบ5หมู่เพื่อให้สุขภาพดีขึ้น การอดอาหารหรือการทำคีโต อาจจะช่วยทำให้ดีขึ้นได้บ้าง แต่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่จะช่วยทำให้โรคถุงลมโป่งพองดีขึ้นได้นะครับ สรุปก็คือโรคถุงลมโป่งพองเราจะต้องหลีกเลี่ยงจากการสูบบุหรี่ จากการได้รับควันบุหรี่ ควันสารเคมี สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็นมลพิษทั้งหมดถึงจะหายได้ครับ